โอเคนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ มา test ขำๆ ระหว่างก๊อป ทำเมมให้ลูกเพจนะครับ แล้วก็ ถือเครื่อง AYANEO3 อยู่นะครับกำลังอยู่ในช่วงการ test ของผมอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมารีวิวเต็มให้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มา ถ่ายว่างๆนิดหน่อยนะครับ มาลองเข้าเกม กันสักนิดหนึ่ง ผมเปิดมาทำไม2อัน แต่ผมจะโฟกัสให้ดีที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้เนาะ เพราะว่าก็ไม่ได้เตรียม เป็นกล้องถ่ายปกติที่ผมเคยถ่าย ทั่วไปนะฮะ นี่ก็คือแบบ หยิบมาถ่ายเลยนะครับ น่าจะชัดไหม เดี๋ยวผมล็อกโฟกัสให้อ่ะแล้วผมก็จะพยายามจะทำมือให้นิ่งที่สุดแล้วกันนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับ ไม่ได้เริ่มหรอกก็ลองมา วิ่งวิ่งให้ดูเฉยๆนะครับวิ่งวิ่ง test ให้ดู นะครับ สนุกสนุก ไม่มีสาระอะไรนะครับถ้าใครว่างก็ หลงเข้ามาดูก็ขอบคุณมากนะครับ ระหว่างรอครับเหงาๆก็เลย อัดคลิป ลองกด play ให้ดูนะครับ ว่าเวลา ที่มัน เล่นเกม Triple A นะครับ มัน เป็นยังไง ช้าไหมอะไรแบบนี้นะครับ สักเกมหนึ่งอะไรเงี้ยที่เป็น Triple A นะ โอเคนะครับอันนี้คือ Horizon Zero Dawn นะครับ
Rost!
เสียงดีมากบอกเลย ผมบอกเลยนะว่าเป็นเครื่องเล่นที่เสียงดีเครื่องหนึ่งเลย
Rost! Rost!
เสียงดีสุดๆอ่ะ
Where is he?
คุณลองฟังเสียงเอาเองแล้วกัน
2 days before the proving and he goes off without me? He wouldn't do that.
คุณลองฟังเสียงเอาเองแล้วกันครับ เดี๋ยวผมแตะจอให้อีกนิดนึง แสงอ่ะมันเพี้ยนจากที่ผมเห็นนะครับจากกล้องถ่ายเนาะ ประมาณนี้ครับนี่ครับก็ ก็ลื่นมาก ผมเล่นครั้งแรกผมยังตกใจเลยแบบ เฮ้ย คือแบบ อย่างนี้เลยเหรอ คือแบบนี่มันลื่นมากเลยนะ คือมันน่าจะเทียบเท่ากับ เครื่องผมนะครับ ที่ใช้สเปค แค่ i5 นะครับ แล้วก็ 12400 ด้วยนะครับ แล้วก็การ์ดจอผมเป็น RTX 4070 Super นะฮะ ลื่นประมาณกันเลยอะนะครับ นั่นคือแบบ โหลื่น
He said we'd go hunting this morning.
มาก แล้วคุณดูแบบแสง
Why isn't he here? Where's he gone to?
และเอลอยแบบ เข้ามาใกล้ๆก็เบลอข้างหลังชัด อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เอ้ย มัน คือไม่รู้อะ ถ้าคุณมองด้วยตาผมอะ คุณจะรู้สึกเลยว่ามันสวยมาก บนจอ OLED นะ ที่อยู่ในมือของตัวเองอะนะครับ คือมันจะมีสักกี่ตัวที่เล่นHorizon Zero Dawn แล้วก็ภาพสวยได้ขนาดนี้นะครับ บนจอ OLED ในมือของเรานะครับ ดูดิ โห แบบ มันเนียนน่ะ ผมไม่รู้จะพูดว่าอะไรนะครับ แต่คุณดูเอาเองแล้วกันนะครับ มันเนียนจริงๆนะครับ ดูดิ คือ แบบ
What's he doing up there?
ดูดิ มาดูความพลิ้วมันดิ คุณดูดิ
He's just standing there. What's going on with him?
ตกนะเอลอย ตกเอลอย ก็พลิ้วจนตกหน้าผาตายนะฮะ เนี่ย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ผมฟินอยู่กับเครื่องนี้ ทั้งคืนน่ะ จริงๆ ผมฟินอยู่กับแต่เครื่องนี้ทั้งคืนเลยครับ ทั้งคืนแน่นอน เนี่ย ดูดิ คืนนี้ เธอจงอยู่กับฉันนะเอลอย คือดูดิ คือแบบ โอ้โห แล้วดูแบบ เวลาต่อสู้เวลาฟันน่ะ คือมันเนียนน่ะ คุณเห็นปะ โยกไปตัวนู้น เนี่ย <sighs> ประมาณนี้ครับ มาแชร์ให้ดู กันเฉยๆ
He said we'd go hunting this morning.
เดี๋ยวดูเสียงอ่ะ
Why isn't he here?
คุณฟังเสียงมัน ดิ
Where's he gone to?
โคตรดี ดูดิ เดี๋ยวไปดูตรงหน้าผาอีกรอบ แล้วก็แค่นี้พอนะครับ คลิปสั้นๆนะ มาแชร์เฉยๆนะ ครับหาเพื่อนตื่นเต้นไปด้วยกันนะครับ
What's he doing up there? He's just standing there.
คือดูดิ
What's going on with him?
ไม่รู้จะพูดว่าอะไร อ่ะ มาลาไปแค่นี้ครับ